พี่แบงค์พี่แบงค์
เสียดายเฟิร์นมันไปงานต่อ
เออเห็นไหมล่ะ
ใช่ไหมลูกวิ่งงานอามาสามสองหนึ่งอ่ะลูกไปไหนคะคุณลุง
ใช่ ลูกไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยกำลังมองหาไม่เจอมันไลน์มาบอกบอกว่าไปงานต่อด่วนเลย
เออ
มันรีบก็เลยขอขอโทษที
เออ
ยืนคู่กับลูกไม่ได้
เออ
เออคิดว่าเป็นความจริงไหมลุง
ลุงเออ
อะฮะ
คิดว่าลุงเป็นความจริงไหมที่เขาไปงานไปงานต่อเนี่ย
ไปบาร์โฮสมั้ง
<laughs> ทำไมเหมือนโกรธเนาะ
บาร์โฮสเปิดแล้วอะ
เออ
เวลานี้แล้วอะ
เออต้องไปจองโต๊ะละ
เออ มันมีห้าสิบห้าสิบอะไปงานต่อกับไปบาร์โฮส
เออ แล้วหลังลูกเราติดบาร์โฮสเหรอลุง
เขามีหุ้น
อ๋อ อ๋อเหรอไปหุ้น
เออเขาเขามีหุ้นเขาก็เลยต้องไปอยู่บ่อยๆแล้วก็ไปถ่ายนู่นถ่ายนี้ทำรีวิว
เออ ทำคอนเทนต์
ใช่คอนเทนต์
อะไรคนไปเข้าใจว่าใบเฟิร์นติดบาร์โฮส
ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันสักพักหนึ่งอีกประมาณสักสองสามเดือนลูกเราอาจจะมีผัวเป็น host ก็ได้
เออ
<laughs> ตอนลุงเห็นเห็นนั่นคือลูกบอกก่อนไหมว่าลูกจะไปหุ้นร้านบาร์โฮสหรือยังไง
เขาเขาบอกมาแล้วเขาบอกมาเออบอกมาได้หลายเดือนแล้วแล้วเราก็รู้แล้วเขาก็บอกอยู่เรื่อยๆ
อ่า เออ
ตกลงหนังไม่สนใจกู สนใจแต่ลูกกู
<laughs> เอาเรื่องลูกแหละทำหนังไปแล้วไงเดี๋ยวเดี๋ยวหนังเดี๋ยวเข้าให้เลยแป๊บหนึ่งเออแล้วตอนนี้ลูกไปไงลูกโตเป็นสาวแล้วลุงมียังไงบ้างคาดหวังอะไรไหมกับใบเฟิร์นอีก
ฮะ โอเคจ้า ลุงอ่ะบอกอยู่บ่อยๆว่าต้องการที่จะมีหลานแล้วไปฝากไข่
เออ เออ
ไปฝากไข่คือเดือนเดือนนี้เดือนมกราเดือนหน้าเดือนหน้า
เดือนนี้
อ่า
อ่าลงทุนเองเพื่อเราจะได้มีสิทธิ์ในหลาน
โอ้ เออเออ
เออ
ลุงเคยบอกแล้วว่ามีสิทธิ์ในหลานในในที่นี้หมายถึงหลานจะเรียนโรงเรียนอะไรหลานจะไปไหนเอาหลานมาให้มาส่งให้กูด้วยนะอ่ามึงไปไหนมึงเอาหลานมาให้กู
เออ อ่า เออ
มาอยู่กับแม่เมียกูไหมกับกับลุงลง
เออ
กับยาเอ่อกับตากับตากับยาย
ฮะ
เออ
ไม่ใช่ถ้าเกิดเราไม่ลงทุน
เออ
ก็เป็นลูกมัน
เออ
มันก็มีสิทธิ์คนเดียวในตัวเด็ก
อ๋อ เออ
อ้าวเราก็ไม่มีสิทธิ์ เราจะเรียกให้มันเอาให้ไปเรียนโรงเรียนนั้นนะให้ไปเรียนโรงเรียนนี้นะมันบอกไม่ได้
เออ เออ
ก็คือไม่ได้นะ
เออ
เพราะแต่ถ้าเราลงทุนเนี่ยแสนกว่าบาทเพื่อเอาไปฝากไข่อะ
เออ ฮะ
เราเอาเราจ่ายตังค์เองนะไปฝากไข่เสร็จเรียบร้อยปั๊บหลานออกมาเรามีสิทธิ์ในตัวเขา
อ่า อ่ะแล้วถ้าเฟิร์นบอกว่างั้นเบิกค่าเทอมค่าเลี้ยงดูอะไรที่ลุงด้วยนะ
ถึงเวลานั้นแล้วไม่ต้องบอกหรอก
เออ
กูก็ว่ามันก็คงจะเบิกกูอยู่ตลอดเวลา
เออ
ลุงเห็นว่ามีการทำสัญญากันด้วย
เออร่างสัญญา
ไม่ไม่ไม่ถึงกับร่างสัญญาแต่สัญญาจับมือด้วยความเป็นพ่อเป็นลูกแล้วก็แม่มันด้วย
เออ อ่า
คุยกันเลยคุยกันนอกรอบสามคนว่ามานั่งคุยกันว่าถ้าเราออกตังค์
อ่า
เออเราก็จะมีสิทธิ์ในหลานเรา
เออ
นี่ไม่ได้ไม่ได้ตลกไม่ได้อะไรนะนี่กูพูดพูดจริงๆเลยนะ
จริงจังเลย เออ
เออ
อันนี้คือมีแผนไปทำเดือนหน้ากระบวนการเดือนหน้า
ไปเดือนเดือนกุมภานี้แหละต้นเดือนด้วย
ค่ะ
เออพี่เฟิร์นเขาก็โอเคใช่ไหม
อ๋อ
เขาโอเคเขาโอเคไม่โอเคยังไงมันไม่ต้องออกตังค์ แค่ไปดึงสเปิร์มมันมาเก็บไว้ในหลอด
เออ ไม่แต่มันแต่มันต้องบำรุงต้องอะไรเตรียมตัวนะลุง
มันไม่ได้ออกตังค์อะแสนกว่าบาทอะ
อ๋อ แต่นางก็ยินยอม
นางก็ยินยอม
ก็แสดงว่าความต้องการเราคืออยากมีหลานมากๆใช่ไหมลุง
อ๋อ
แต่ก่อนเราเคยนอนกอดมัน
เออ
อ่า
วันหนึ่งมันโตเป็นสาวเรากอดไม่ได้แล้ว
เออ
มีน้องมันมาเรานอนกอดน้องมัน
เออ เออ
ตอนนี้น้องมันกอดไม่ได้หนักเข้าไปใหญ่เลย
เออ
ยิ่งเป็นผู้ชายด้วย
เออ
ไม่มีใครกอดแล้วอะ
อ๋อลุงเหงา
เราต้องการหลานอยากจะเลิกงานแล้วกลับไป
อ่า
กลับไปนอนกอดไปเล่นไปแย่
เออ อ่ะแล้วเราไม่หาสามีให้ลูกเราก่อนเหรอลุงมีไข่แล้วทำไมไม่มี
เดี๋ยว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 ผัวเนี่ยให้กูหาให้เหรอ
หาให้ดิ
ต้องหาเอง
ก็ลุงทำให้ขนาดนี้แล้วก็หาผัวให้
เออ
ไม่ได้เราหาไปแล้วมันไม่ดีล่ะไอ้ที่มันมาจีจีอยู่สี่ห้าคนสามสี่คน
ลูกด้วย อ๋อ
อ่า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 
เออเออเออ
ก็ไม่ได้เรื่องนะ
เอาเหรอ
มีใครบ้างลุง
ไม่โดนก็มีพวกไอ้ไอ้เจ้าของคาแคร์
อ่า
มีเกาหลี
เออ
มีทอม
อ่า
เออ
มีอะไรพวกนี้อยู่สอง
ไม่เข้าตา
ไม่ใช่ว่าไม่ถูกใจลุงอะลุงอะได้หมดแต่เขาอะไม่ถูกใจ
อ๋อ
หนุ่มๆครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่าเข้าหาเฟิร์นแล้วกลัวลุงลงจะกลัวลุงลงว่าเขาดุเขาหวง
เออ
กูไม่หวงแล้วครับ
<laughs> ปล่อยแล้ว
เชิญเลยครับเชิญ
เต็มที่เลย
เชิญเลยครับ
<laughs> เออ
กูอยากให้ลูกมีผัว
ตั้งเป้าไหมว่าปีนี้อยากให้ลูกแบบมีฟงมีแฟนสักทีจะได้เริ่มกระบวนการ
ลุงว่าลุงว่าลุงว่าปีนี้ไม่น่าจะได้นะ
หรอฮะลุง
ถ้าได้มันต้องมีอะไรที่มันคืบคลานมาแล้ว
อ๋อ
มันต้องเข้าหูแล้วแต่ว่าน่าจะไม่ได้
เคยถามเฟิร์นไหมเฟิร์นลุงมาออกสปอนเซอร์ค่าทำลูกให้แต่ว่าเฟิร์นยังอยากจะมีแฟนแต่งงานมีลูกอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ไม่ถามถามมันก็พูดไม่ตรงกับที่เราตอบที่เราต้องการคำตอบ
เออ
หรือขัดแย้งกับที่เราต้องเอออยากได้ยินเงี้ยไม่อย่าดีกว่าเออ
อยากได้ยิน ไม่ถามดีกว่า เอออ่ะเรื่องสุดท้ายลุงถามนิดนึงว่าสิบสองปีทำไมถึงใจอ่อนกลับมาทำหนังฮะ
พี่เจี๊ยบเข้าไปตามลุงที่ครัวลุงลงเขาไปสามเขาไปนั่งกินนี่แหละ
เออ เออ
แล้วเขาก็จับมือคุยครั้งแรกครั้งสองมาคุยกันครั้งสามเนี่ยถึงจะโอเค
เออ
เพราะว่าลุงก็บอกแล้วว่าลุงถ้าลุงทำหนังลุงต้องหยุดทุกอย่างเลย
เออ
เลิกเลยละครลุงก็ต้องหยุด
เออ
หนังที่ลุงถ่ายอยู่อะไรหอแต๋วแตกอะไรเรื่องนู้นนี่เนี่ยถ่ายอยู่สามเรื่องเนี่ยถ่ายจบไปแล้วสองสองเหลืออีกเรื่องหนึ่ง
เออเออ ค่ะ เออ
ก็ต้องหยุดละครก็ต้องหยุด
อืม
หยุดรับงานอะแล้วรายได้ลุงก็จะหายไปเยอะมากๆ
ค่ะ
ตอนที่ลุงเออหยุดไปก็เพราะว่าเฟิร์นก็ต้องเลี้ยงต้องใช้เงิน
อืม เออ
เออลูกชายคนเล็กอีกบ้านก็ต้องผ่อนรถก็ต้องผ่อนแต่ทุกวันนี้ลุงไม่มีหนี้แล้ว
อ๋อ
ไม่มีหนี้ไม่มีสินไม่มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบคือลุงหยุดงานหนึ่งปีสองปีลุงก็ยังหยุดได้เลยนะ
อ่า
คือไม่ต้องทำเพราะลุงมีครัว
เออ
มีร้านมีอะไรอย่างเงี้ย
รายได้เข้ามาตลอดอยู่แล้ว
มีรายได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วลุงถึงต้องกลับมาทำแล้วเจี๊ยบเขาโยนเรื่องมาให้ดู
เออ เออ
เส้นเรื่องอ่ะมันน่ามันมัน
ค่ะ น่าทำ
มันดีมากๆ
เออ
แต่เพียงบทมันไม่ค่อยตลกเท่านั้นเองเขาบอกว่าให้พี่ลงไปแก้รู้พี่ลงอยากแก้อะไรก็แก้เลยเราก็เลยบอกว่าจะแก้ตรงนี้จะแก้ตรงนี้สุดท้ายแล้วเราก็จะเราแก้ประมาณปลาช่อนอ่ะเราลอกเนื้อออกหมดเลยเหลือแต่ก้างกับหัวแล้วเราพอกเนื้อใหม่
ค่ะ เออ
เข้าใจไหม
เออ
เอาเอา dialogue ใหม่อะไรแก้
ไม่เขียนเองแต่ต้นไปเลยล่ะลุง
ไม่ใช่เรื่องมันดี
อ๋อ
เรื่องมันดีลุง
เส้นเรื่องเก็บเส้นเรื่องไว้
ใช่ให้ลุงคิดเรื่องแบบนี้ลุงบางทีลุงยังคิดไม่ออกเลยนะ
อ่าอ่า
แล้วลุงก็แก้ช็อตจังหวะตลกอะไรต่ออะไรไชน่าทาวน์นี่พูดถึงไชน่าทาวน์ช้าๆนะ
อ่า
เออแล้วก็จบมาเป็นบทแล้วก็เอาไปให้พระเอกนางเอกเอาไปให้เขาอ่านอะไรเงี้ยทุกคน
อ่า
happy เอาไปให้เมเปิล
เออ
happy
เออ
เจี๊ยบชอบเลย
เอออย่างนี้จะกำกับต่อเลยไหมลุงหาถ้ามีแบบคนมาติดต่อให้ทำหนังอีก
ก็ตอนนี้เอ่อเสนอไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็คุยกับทาง M Picture ไปประชุมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ่า
คุยกับเขาเป็นที่เรียบร้อยและแสบสนิมบุญเจริญเฟิร์นเป็น produce ไม่ใช่ไม่ใช่ทำกับเวลานะ
ฮ่าฮ่า
ทำกับเอ่อ M Picture
อ๋อ
แล้วก็คุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็น่าจะน่าจะอีกเดือนหรือสองเดือนน่าจะได้เริ่มทำอ่ะ
อ่า
แสบสนิมบุญเจริญก็เป็น part ของพี่แสบอ่ะตักเตงไหมมึงก็ติงกูก็ติงต่อเวลาตรงติงไหมเนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าพี่แสบแล้วก็เป็นลูก
ฮ่า
นำเสนอลูกแล้วคันนี้เป็นลูกเป็นนักมวยหญิง
เออ เออโอเค
ก็ ก็เดี๋ยวดูต่อไปก็จำชื่อไว้ละแสบสนิมบุญเจริญ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะลุง
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตจะลุงลงจ๋า
เหนื่อยมากเลยคุยกับพวกมึงเนี่ย
ลุงใช้ energy เยอะอะลุงกล้องนี้นะลุงกล้องนี้นะหนึ่งสอง โอเคโอเค
อ่ะฝั่งนี้หนะครับ
เอาแล้วหอแต๋วแตกลุงเล่นได้ไหม
เล่นดิ
เล่นสิถ่ายเหลืออีกสองคิว
เออ
ยังไม่ยังไม่ปิด
ยังไม่ปิดเหลืออีกสองคิวมันบอกเอาไปตัดก่อน